PRS Podcast Same Dog Different Care ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Podcast.
สวัสดีครับ ผมหมอนพกฤษจันทิกนะครับนายสัตวแพทย์นพกฤษจันทิก วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราได้มาคุยกันนะครับใน PRS Podcast ทีนี้ ช่วงนี้ก็คงต้องคุยกันมีเรื่องเดียวละครับที่คงต้องคุยเพราะว่าช่วงนี้แต่ละคนคงไม่อยากจะคุยเรื่องอื่นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 เพราะว่ามันระบาดรุนแรงเหลือเกินแล้วก็วันนี้คือวันที่หมอคุยกับทุกคนเนี่ยคือวันที่3เมษายน 2563 จำนวนคนที่ติดเชื้อมนุษย์นะครับที่ติดเชื้อก็เข้าแตะ1ล้านคนเข้าไปละในประเทศไทยก็เฉียด 2,000 คนละทีนี้ในเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็มีหลายกระแสเหลือเกินช่วงนี้ต้องแยกให้ดีนะครับระหว่างข่าวไหนเป็น fake news ข่าวไหนที่เป็นข่าวจริงๆเพราะฉะนั้นหมอแนะนำให้ฟังข่าวจาก หน่วยงานราชการที่เขามีแถลงข่าวอยู่ทุกวันทีนี้กลับมาเรื่องของเราก็คือว่าตามที่ล่าสุดหมอคิดว่าทุกคนคงเคยอ่านข่าวที่มีแมวติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยจากประเทศเบลเยียมนะครับแล้วแมวก็แสดงอาการป่วยคือมีอาการทางด้านทางเดินอาหารท้องเสียอาเจียนแล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีการระบุแน่ชัดว่า ป่วยจากการติดเชื้อตัวโควิด -19 นี้หรือเปล่าแต่มีการตรวจพบเชื้อในอุจจาระหลังจากเจ้าของป่วย1สัปดาห์ ในเคสนี้เนี่ยก็มีการระบุว่าเป็นการแพร่เชื้อจากคนไปยังแมวนะครับแต่ก็ไม่มีรายงานยืนยันว่าอาการที่ป่วยคืออาการของโควิดเกิดจากเชื้อโควิด แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็คงได้ยินข่าวว่าฮ่องกงใช่ไหมครับที่มีการเก็บเชื้อจากช่องปากและจมูกของสุนัขมีสุนัข2รายแล้วก็จะมีแมวด้วยทีเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีการศึกษาการติดเชื้อในสัตว์เลี้ยงโดยนักวิจัยจากประเทศจีนก็คือเขาทดลองเลยนะครับให้แมวติดเชื้อทางช่องจมูก แล้วก็แมวเนี่ยมีการติดเชื้อจริงๆ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันคือสร้างแอนติบอดีต่อเชื้อไอตัวโควิดเนี่ยนะครับหรือเชื้อ SARS-CoV-2 แต่แมวไม่ได้แสดงอาการป่วยแล้วเขามีการเอาเชื้อไปตรวจก็ยังพบว่าเชื้อก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วสามารถแพร่จากแมวตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3ทั้งหมด3ตัวจากการให้สัมผัสกันก็คือเอามาปล่อยเล่นอะไรด้วยกันเหมือนอย่างที่มนุษย์กับมนุษย์ติดกันนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าแมวมีการแพร่เชื้อได้แต่ก็ไม่ได้มีรายงานว่ามันแพร่กลับมาสู่คนดังนั้นโรคกลุ่มพวกนี้จะเป็นโรคคนสู่สัตว์ไม่ใช่โรคสัตว์สู่คนแต่สัตว์อะติดแพร่เชื้อกันได้แต่ว่าเชื้อที่พบเนี่ยก็เป็นเชื้อระดับต่ำ เขาก็เลยมาทดลองนักวิจัยจากเมืองจีนก็เลยมาทดลองกันบ้างในเรื่องของลูกสุนัขก็พบว่าสุนัขไม่ค่อยไวเท่าไหร่กับเชื้อตัวนี้นะครับแต่ว่า เขาตรวจพบเชื้อตัวนี้แต่ไม่เจอเชื้อที่มันมีชีวิตแล้วก็เขาก็ทดลองในสัตว์อื่นๆอีกเช่นไก่เป็ดหมูก็พบว่าไม่ติดเชื้อดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าสัตว์เลี้ยงเป็นแหล่งแพร่เชื้อกลับไปสู่มนุษย์นะครับแต่แน่นอนรายงานตอนนี้ยืนยันชัดเจนแล้วว่ามนุษย์เนี่ยแพร่กลับไปให้ตัวสัตว์ได้ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีคำแนะนำว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 เนี่ยควรจะแยกตัวจากนอกจากจากมนุษย์ด้วยกันจากคนในครอบครัวและจากสัตว์เลี้ยงด้วยเดี๋ยวตอนท้ายหมอจะมาคุยให้พวกเราฟังว่าเราควรจะต้องทำยังไงสมมุติถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่ เสี่ยงเป็นกลุ่มที่ต้องกักตัว14วันหรือคุณพบว่าคุณเป็นคนป่วยคือถ้าเป็นคนป่วยนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าคุณเองต้องไปอยู่โรงพยาบาลมันต้องถูกแยกตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มที่เราเป็นกลุ่มเสี่ยง14วันที่มีโอกาสจะได้เชื้อหรือเปล่ากำลังลุ้นตุ้มๆต่อมๆเราจะทำยังไงเดี๋ยวตอนสุดท้ายหมอจะมาคุยให้ฟังนะครับ ข้อมูลที่หมอคุยทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องของข่าวแมวข่าวอะไรเนี่ยนะก็ได้รับความขอบคุณจาก ศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.พรทิพาเล็กเจริญสุขนะครับจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนฟังแล้วอาจจะบอกว่าเอ้ยหมอไปเอาข่าวไปเอาเรื่องที่ไหนมาเป็น fake news อีกหรือเปล่าอันนี้มีข้อมูลยืนยันก็หาดูได้ตามสื่อของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอันนี้ก็พึงของคณะสัตวแพทย์ เกษตรทีนี้ เราคงมาคุยกันว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมุติว่า เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัว ไม่ว่าจะเสี่ยงจากทางไหนก็แล้วแต่คือเราเข้าข่ายแหละนะครับว่าจะต้องกักตัว14วัน สิ่งที่เราควรจะต้องทำกับสัตว์เลี้ยงของเราจะต้องทำยังไง อันที่1คือ social distancing แน่ๆเพราะว่าคุณต้อง social distancing จากคนในครอบครัวแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงด้วยงดกอดงดหอมงดไม่ให้สัตว์เลี้ยงมาเลียหน้าเลียตาแล้วสมมุติถ้าต้องไปสัมผัสสัตว์เลี้ยงก็ควรล้างมือทั้งก่อนและหลังในการสัมผัสทุกครั้งนะครับ อันที่2ก็คือว่าทีนี้พอเราห่างจากสัตว์เลี้ยงแล้วใครจะดูแลคุณจะต้องมีคนมารับเป็นทายาทเป็นคนรับภาระที่ต้องไปดูแลต่อไปซึ่งก็อาจจะเป็นคนในบ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณสามารถที่จะให้เขาไปอยู่ได้อย่างไม่ได้ อย่างมีความสุขนะครับในช่วงที่ต้องจากกันประมาณ14วัน 2 สิ่งที่คุณจะต้องบอก กับคนที่คุณฝากให้ดูแลลูกๆของเราเนี่ยนะครับว่าห้ามเลยช่วงนี้ห้ามพาออกไปข้างนอก ห้ามพาไปเดินเล่นไปโชว์ตัวพาไปที่สาธารณะต่างๆเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าออกไปข้างนอกมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเดียวกับใช้ในมนุษย์ตอนนี้เลยนะครับคือให้อยู่บ้านนะครับทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย แล้วบ้านฉันไม่มีบริเวณปกติจะต้องพาสุนัขออกไปทำธุระไปขับถ่ายข้างนอกจะทำอย่างไร มันมีวิธีครับสมมุติว่าหมอยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าสุนัขเราติดพวกสนามหญ้าถูกไหมฮะต้องเห็นสนามหญ้าต้องมีสนามหญ้าคุณไปทำสนามหญ้าในบ้านเลยไปซื้อหญ้ามาสักตารางเมตรหนึ่งทำเป็นลานเขาเรียกว่าเป็น toilet tray นะครับคือเป็นลานสำหรับขับถ่ายให้กับลูกๆของเราแล้วก็ให้เขาใช้บริเวณตรงนั้นแล้วเราก็ใช้วิธีหยิบทำความสะอาดอันนี้คืออันหนึ่งหรืออันที่2คือสุนัขก็จะชอบถ่ายถ้าตัวไหนที่ติดมากๆอย่างลูกสาวหมอบีเกิลเนี่ยอายุ2ขวบเนี่ยก็จะติดไอ้ผ้ารองซับพวก Softex ผ้าซึมซับอะไรเงี้ยนะครับเพราะใช้เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆหรือติดที่เป็นกระดาษหรือเป็นผ้าคุณก็หาตำแหน่งตัวนั้นมาวางในบ้านเพื่อให้เขาได้ขับถ่ายในบ้านเพราะฉะนั้น ข้อที่1คือห่างกันทำ social distancing นะ2มีคนมาดูแล3ก็คืองดพาออกไปข้างนอก4ครับอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงบ่อยๆหลักการเดียวกับของคนที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ล้างมือบ่อยๆถูกไหมครับดังนั้นก็เหมือนกันสุนัขเราคงไม่ไปล้างมือให้มันหรอกนะฮะไม่งั้นจะเหยียบย่ำไปทั่วบ้านเละเทะไปหมดก็ให้วิธีก็คืออาบน้ำบ่อยๆปกติแหละหมอเชื่อว่า พวกเราเนี่ยเราจะเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวแมวก็ต้องอาบน้ำได้นะครับไม่ต้องตกใจว่าโอ๊ยแมวอาบน้ำไม่ได้ไม่ใช่อาบน้ำได้ว่ายน้ำยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องอาบน้ำให้บ่อยๆปกติเนี่ยเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยเราอาจจะอาบความถี่ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ต่อครั้งใช่ไหมครับแต่คำว่าบ่อยของหมอหมายความว่าไงหมายความว่าสัปดาห์หนึ่งควรจะอาบประมาณสัก2ครั้งหรือ3ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ใช่บ่อยคือทำทุกวัน แชมพูที่ใช้ควรจะต้องปรับเป็นแชมพูสูตรใหม่บางคนจะใช้แชมพูที่มันผสมพวกยาฆ่าเห็บอะไรพวกนั้นเพราะยาแชมพูพวกนั้นมันจะเป็นแชมพูที่แรงพอสมควรดังนั้นพอเป็นแชมพูที่แรงพอสมควรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผิวหนังจะแห้ง แล้วเผลอๆกลายไปเป็นจะแก้ปัญหาดึงอาบน้ำเพื่อจะทำให้ตัวสะอาดลดการติดเชื้อแต่ปรากฏไปสร้างโรคผิวหนังซึ่งก็แสดงว่าไม่ได้ไปป้องกันอะไรเลยเพราะพอเป็นโรคผิวหนังผิวหนังอ่อนแอปุ๊บเชื้อโรคเข้ายิ่งง่ายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอาบน้ำก็ต้องบ่อยๆก็หมายความว่าต้องให้เปลี่ยนแชมพูด้วยแชมพูที่แนะนำก็จะเป็นแชมพูของลูกสุนัขลูกแมวพวกนี้คือแชมพูที่อ่อนแชมพูกรณีที่2คือแชมพูที่เป็นพวกแชมพูภูมิแพ้ที่เป็น hypoallergenic แชมพูนั้นอาบได้เกือบทุกวันเลยและประเด็นสำคัญก็คือแชมพูกลุ่มพวกนี้เขาจะมีพวก น้ำมันผสมอยู่ด้วยอย่างเช่น coconut oil นะครับน้ำมันมะกอกหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่สูตรของเขาที่จะใส่เข้าไปซึ่งเวลาพออาบปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำมันพวกนี้มันจะเข้าไปฉาบ มันก็ทำให้ผิวหนังไม่เกิดการแห้งนะครับแล้วอาการอักเสบก็จะลดลงเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่4นะครับอาบน้ำบ่อยๆข้อที่5เหมือนกันครับ ตอนนี้เราก็รณรงค์เรื่องของ เป็นชามใครชามมันใช่ไหมครับแยกช้อนแยกส้อมในสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันคุณก็ควรจะต้องแยกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นชามน้ำชามอาหารกระบะทรายของแมวที่ทำธุระหรือของเล่นต่างๆเป็น1ชิ้นต่อ1ตัวหมอไม่แนะนำให้เอาของอะไรเยอะแยะมาแล้วก็รวมกันกินเป็นหมู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องแยก ส่วนข้อสุดท้ายครับถ้าเราสงสัย ว่ามีโอกาสติดเชื้อคือเสี่ยงแน่ๆเลยนะครับคุณควรไปโรงพยาบาลเลยไม่ควรจะกักตัวอยู่ที่บ้านคืออย่างน้อยให้คุณหมอเขาตรวจแล้วก็เล่าว่าเอ้ยเรามีเป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรยังไงเพราะฉะนั้น การที่คุณแยกตัวออกไปหรือไปโรงพยาบาลหรือไปตรวจเลยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคุณทำ social distancing ได้อย่างสมบูรณ์ 100% นะครับก็สุดท้ายเนี่ยหมอหวังว่าพวกเราคงจะผ่านวิกฤตตรงนี้ ไปด้วยกันก็คงใช้คำเดียวกับที่คนพูดนะครับเราจะผ่านไปด้วยกันแต่ก็จะผ่านแบบไหนอะไรยังไงก็ต้องไปลุ้นกันอยู่อีกทีหนึ่งแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็รักษาสุขภาพก็เป็นห่วงนะครับสวัสดีครับ
PRS Podcast Sam Dog Different Care ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Podcast.